สวัสดีค่ะ วันนี้ นี่เลย เราจะมาแงะกระปุก เนื่องด้วยได้กระปุกนี้มานะคะ ตั้งแต่ ตอนที่อยู่เมืองไทยเดือนมกราไปทำบุญที่วัดในหานนะคะ ตอนนี้ที่วัดในหานกำลังจะ มีงานฝังลูกนิมิต ก็เลยเอา กระปุกอันนี้ค่ะ ที่พระอาจารย์ท่านให้มานะคะ จะมาแงะกระปุก แล้วก็ดูว่าในนั้นมีเงินเท่าไหร่ อันนี้เพิ่มด้วยอีกห้ายูโรนะคะ มาดูกันเลย มีแบงค์ด้วย อะไร เท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาท แสดงหนึ่งร้อยบาท อันนี้เดี๋ยวเราจะรวมไปทำบุญนะคะ ปรับกล้องนิดนึงโอเค เรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ เงินทำบุญล้วนๆเลย นี่นะคะ สรุปที่ได้นะคะ อันนี้สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ยูโรได้นะคะ นี่อันนี้เดี๋ยว ก่อนวันที่สิบหก มันจะโอนตังไปให้เพื่อนที่เมืองไทย โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ คุณนายขายหินด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเราไปทำบุญด้วยกัน แล้วจะมาส่งข่าวเรื่องทำบุญนะคะ ให้เพื่อนทำให้ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ